สวัสดีฮะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการรีวิวเกมนะฮะ วันนี้เรามีเกมที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จัก เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นแบบชิลๆสบายๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถนำดูคลิปวิดีโอของเราจบแล้วก็นำแนวทางเนี่ยไปเล่นได้หรือว่าใครที่เล่นไปแล้วเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ไปดูการตั้งค่าก่อนเลย การตั้งค่าเนี่ยก็จะมี Music Sound Reset นโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วก็เครดิต โอเค มาดูตรง reset นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดเข้าไปที่ reset ปุ๊บ เขาก็จะถามเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งว่าคุณต้องการที่จะ reset โหมดเกมเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเริ่มต้นกลับไปเล่นตั้งแต่แรกๆใหม่เลย ให้กด yes แต่ถ้าเกิดว่า ต้องการที่จะเล่นปัจจุบันของเราเนี่ย ให้กด no ในกรณีที่เพื่อนๆมือโดนตัวนี้ หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเข้ามาตั้งค่าเพื่อ reset ใหม่ ไป และก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะไม่มีการยุ่งยากกับการตั้งค่าภาษาใดๆทั้งนั้น เพราะว่าไม่มีโหมดตั้งค่าภาษามาให้เลย มีแค่ภาษาเดียว โอเค ไปดูต่อเลย กดไปที่ Play ตอนนี้ก็คือจะเป็นโหมดเกมของเรานะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Story อ่า ตัวอื่นของเราเนี่ยก็คือยังไม่ทันได้ปลดล็อก เนื่องจากเราคิดว่าเรายังไม่ผ่านในแมปแรกนะ ไปดู Story กันเลย ก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเกมมาให้เราดูแป๊บเดียวนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะ ก็คือจะมีตลอดทุกครั้งที่เข้ามาเล่นเลย
Attention. Attention all survivors. Exodus Military Base speaking. We can't hold back anymore.
Damn.
Our last plane will now leave for Refuge Harbor, where an evacuation ship will depart. We urge all survivors to head there now.
Hmm. I need a car. Any car.
สำหรับเนื้อเรื่อง ของเกมเนี่ยก็จะจบประมาณนั้น เขาก็จะเด้งมาที่แมปปัจจุบันของเราเลย ตอนนี้เนี่ยตัวจุดเริ่มต้นของเราก็จะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆ ส่วนตัวปัจจุบันเนี่ยเหมือนเป็นด่านปัจจุบันของเราก็จะอยู่จุดนี้ ซึ่งเราคิดว่าตัวสิ้นสุดของแมปนี้น่าจะเป็นตรงกากบาทตัวนี้ จำนวนครั้งที่เราเล่นก็คือ สามร้อยห้าสิบสอง ครั้ง แต่ถ้าในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบสอง วัน เนี่ยกดมาดูตรงนี้ลงรถ ตัวนี้ก็คือรถปัจจุบันของเรานะเพื่อนๆ มันก็จะมีอะไหล่ต่างๆอยู่ข้างล่าง ให้เรา อัปเดตมันเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มสมรรถนะของรถ ที่จะใช้ในการเล่นเพื่อให้ผ่านด่านต่างๆไปเรื่อยๆเนาะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับมาดูรถคันเดิมๆของเราก็จะประมาณนี้นะเพื่อน และก็ไม่สามารถย้อนกลับมาเล่นรถคันเดิมได้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากจะกลับมาเริ่มต้นเล่นรถคันเดิมใหม่เนี่ย ก็ให้ไปกดตั้งค่ารีเซ็ตเมื่อกี้เลย มันจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด อ๋อ โอเค ไปลองเล่นกันดูดีกว่า ไป let's go โอเค ตัวนี้ก็คือเป็นคันเร่งนะเพื่อนๆ อืม ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือยกหลัง ตัวนี้คือยกหน้า ใช้ในกรณีส่วนใหญ่จะติดร่องติดหลุมติดอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆมีอุปสรรคเยอะนะเกมนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นี่เลย เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มแบบความเร็วอะรถยนต์อะเพิ่มความแรงอะ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ เนี่ยก็จะมีซอมบี้ต่างๆเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอุปสรรคเยอะมากนี่สุดท้าย โอเค มันก็จะจบประมาณนี้ ไป นี่เพื่อนๆ ก็จะมีอ่าเหรียญของเราที่เราได้มา ก็จะเป็นข้างบนเราสามารถมาอัปเดตได้ เดี๋ยวเราลองเอาให้ดู เอาตัวนี้กัน นี่มันก็จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ของเราก็จบไปเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย